หน้าที่152การสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉาก การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกนะครับมายัง เส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ นะการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรง เส้นหนึ่งนะครับ หลักการก็คืออย่างนี้ครับตอนแรกเนี่ยมีจุดอยู่จุดหนึ่งครับเป็นจุดภายนอกเส้นตรง นะครับพี่ขอสมมุติให้จุดนั้นเป็นจุด P นะครับแล้วก็เส้นตรงเส้นนี้เป็นจุดโทษทีครับเป็นเส้นตรง AB และพี่ต้องการ ลากจากจุด P นะครับไปตั้งฉากกับเส้นตรง AB แต่ลากเราต้องตั้งฉาก และไม่ใช้ ไม้โปรเจคเตอร์ นะครับไม่ใช้ไม้ฉาก ให้ใช้วงเวียนจะทำยังไง ขั้นที่หนึ่งนะครับน้องที่จุด P นะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะครับที่จุด P นะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรเดี๋ยวเราจะเขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB นะครับ ตัดเส้นตรง AB นะครับพร้อมนะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB มันก็จะเกิดจุดตัดจำนวน2จุดแบบนี้ ขั้นแรกใครไม่ทันถาม รูปที่อยู่ในหนังสือเนี่ยเป็นรูปสำเร็จแล้วนะ ขั้นตอน ใช่ครับให้มันตัด2จุด นะครับ ให้ P เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB ที่จุด M และจุด N นะครับขั้นแรก ต่อไปนะครับที่จุด M และจุด N ให้จุด M และจุด N เป็นจุดศูนย์กลางครับ นะรัศมีเท่ากันความหมายคือเดี๋ยวเราจะปักที่จุด M และจุด N กลางวงเวียนรัศมีเท่ากัน กลางวงเวียนครั้งที่หนึ่งเขียนส่วนโค้งหนึ่งปึ๊บ นี่คือหนึ่ง ยกเวียนขึ้นมา ปักที่ N บ้างเขียนส่วนโค้งครั้งที่สองปึ๊บอย่างเงี้ยเนาะ ครับเท่าไหร่ก็ได้แต่ที่จุด M และจุด N นั้นจะต้องกลางวงเวียนเท่ากันแต่ไม่จำเป็นต้องเท่าครั้งแรก เบรกแค่นี้ก่อน ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นที่สองในหนังสือกำลังอยู่ขั้นที่สองครับ ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางรัศมีเท่ากันเนี่ยเขียนส่วนโค้งตัดกันที่ 4 จุดนี้เขาเรียกจุด C นะครับ หลังจากนั้นให้เอาไม้แท่งมาวางทาบที่จุด P และจุด C นะครับ เราก็ลากเส้นนะครับ ลาก PC ไปตัดกับ AB ที่จุด O จะได้ PC ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O ตามต้องการดังนี้เนี่ยน้องเอาไม้แท่ง ทาบเลย นะครับ อันนี้สมมติเป็นไม้แท่งนะ เอาวางทาบเลย วางครับ ทาบเสร็จปุ๊บ เหนือเส้น AB ขอเป็นเส้นทึบ ใต้เส้น AB ขอเป็นเส้นปะ นี่ครับน้อง เส้นนี้คือเส้นที่น้องต้องการเนี่ยครับเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นที่น้องต้องการ นะครับ ทีนี้เรามาฝึกนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการลากเส้นตั้งฉากโดยมีจุดอยู่บนเส้นตรงเราก็ใช้เรื่องแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งมุม ตอนนี้พี่กำลังจะให้น้องทำพร้อมพี่ในหน้า153ข้อ 1กำหนดเส้นตรง AB ให้ดังรูปครับจงเขียนเส้นตรง OX นะครับให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O พร้อมนะครับโจทย์ของเราเป็นดังนี้ เนี่ยครับมีเส้นตรง AB อยู่ มีเส้นตรง AB นี่คือจุด A นี่คือจุด O นะครับ นี่คือจุด B เตรียมตัวนะครับ เหมือนแบ่งครึ่งมุม ตอนนี้เรากำลังจะลากเส้นนะครับมาตั้งฉากที่จุด O กลางเวียนครับ อย่าให้มันยาวกว่านี้นะอย่าให้ยาวกว่าแขนตรงนี้นะไม่เอานะเดี๋ยวมันจะไม่ตัดให้มันสั้นกว่าแขนตรงนี้ อย่าให้มันเกินอย่างนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาเกินแบบนี้ไม่เอาไม่ได้ ต้องให้มันตัดสองครั้งเริ่มกลางเวียนที่จุด O เขียนส่วนโค้งตัดสองแขน กลางเวียนที่จุด O เขียนส่วนโค้งตัดสองแขนแบบนี้ เขียนส่วนโค้งตัดสองแขนแบบนี้ แบบนี้ครับ ขั้นแรกใครไม่ทัน ขั้นแรกเบรกก่อน เบรกก่อน โอเคครับเจตาได้ยัง นี่นะครับปักที่จุดตัดตรงนี้ครับน้องแล้วเขียนส่วนโค้งหนึ่งเขียนส่วนโค้งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะหนึ่งเสร็จแล้วอีกทีนึงนะครับสอง สองแบบนี้ครับ น้องครับตะกี้ที่จุดนี้เนี่ยกับจุดนี้น้องจะต้องทำไมครับกลางวงเวียนเท่ากันนะครับนี่คือหลักการแบ่งครึ่งมุมไงครับน้องครับ กำหนดเส้นตรง AB ให้ดังรูปจงเขียนเส้นตรง OX นะครับให้ตั้งฉากกับ AB ที่จุด O มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ไม้ทันนะ ใครไม่ถึงขั้นนี้เร่งมือนะครับ สมมตินี้ไม้ทัน นะครับจริงๆในชุดตรงนี้มันจะมีวงเวียนด้วยนะครับแต่พี่แบงค์ยังใช้วงเวียนของนี้ไม่คล่องนะครับเพราะวงเวียนมันใหญ่มากนะครับพี่แบงค์ต้องกลับบ้านไปฝึกใช้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปพี่แบงค์อาจจะต้องใช้มือตอนนี้ขอใช้มือไปก่อนนะครับ สอนมาหลายปีใช้มือมาต่อนะครับ เอาพร้อมนะครับ มันจะเร็วกว่าแต่มันจะไม่เห็นภาพ เหมือนใช้วงเวียนจริงนะครับพร้อมนะครับมันเห็นภาพแหละแต่มันคงจินตนาการได้ไม่เท่าวงเวียนสาธิตนะเขาเรียกชุดสาธิตนะเครื่องมือในขายในชุดสาธิต ไม่ใช่สาธิตปัตตานี น้องครับลากเส้นครับลากเส้นขึ้นมาสมมติว่านี่เป็นไม้ทำ ลากเส้นขึ้นมาปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x นะครับนี่คือรังสี OX นะครับซึ่ง จะตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O มีใครถามอะไรยกมือนะครับถามได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลบด้านซ้ายนะครับเช่นนี้จะเป็นการสร้าง เส้นตั้งฉากนะครับ นะจากมุมภายนอกลากมาตั้งฉาก เป็นตัวนะครับ จะเป็นข้อที่สอง จะเป็นข้อที่สองนะครับ กำหนดเส้นตรง AB นะครับ มี P เป็นจุดจุดหนึ่ง ภายนอกเส้นตรง AB ดังรูปนะครับให้สร้างส่วนของเส้นตรงจากจุด P นะครับให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ข้อ2พร้อม มีจุด P เป็นจุดภายนอกเส้นตรงครับแล้วก็มีเส้นตรง AB มีจุด P เป็นจุดภายนอกครับ น้องครับข้อควรระวังของเรื่องการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกเนี่ยมาตั้งฉากกับเส้นตรง AB ก็คือการกางวงเวียนถ้าน้องกางมากเกินนะครับน้องกางยาวเกินไป มันจะตัด นะครับมันจะตัดแค่ครั้งเดียวหรือบางทีมันถ้าน้องกางสั้นเยอะเกินเนี่ยมันอาจจะไม่ตัดเลยก็เป็นไปได้นะ น้องจะต้องกางวงเวียนแล้วให้มันตัดเส้นตรงสองครั้ง นะครับกางแล้วให้มันตัดสองครั้งพร้อมนะกางให้มันตัดสองครั้งนะตัดสองครั้งนะอย่าให้เยอะเกินนะหรืออย่าให้สั้นเกินนะถ้าสั้นเกินเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่ตัดเลยดูนะสั้นเกินกางให้พอเหมาะ แล้วก็ให้ตัดสองครั้งเริ่ม ที่จุด P กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรเขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB สองจุดนี้ครับ นี่ สองจุดนี้ครับ ปักที่จุด P นะ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ พี่แบงค์อาจจะเรียกจุด2จุดนี้ว่าจุด1จุด M จุด1จุด N เลยกัน แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกางวงเวียนไปปักที่จุด M และจุด N รัศมีเท่ากัน ที่จุด M และจุด N กลางวงเวียนรัศมีเท่ากัน ที่จุด M และจุด N กลางวงเวียนรัศมีเท่ากัน ที่จุด M และจุด M กลางวงเวียนรัศมีเท่ากันเขียนส่วนโค้ง1 1แล้วนะ แล้วก็ที่ M อีก1กลายเป็น2ปึ๊บแบบนี้ครับน้อง1แล้วก็2 1แล้วก็2 1แล้วก็2นะครับ ทีนี้ไม้ทัดของพี่แบงค์มาเลยครับ นาน นี่คือไม้โปรเจคเตอร์นะ พี่แบงค์ซื้ออุปกรณ์ชุดสาธิตมานะครับทุกชิ้นพี่แบงค์ใช้งานเป็นครับยกเว้นวงเวียนครับต้องขอเก็บไว้ที่บ้านครับใช้งานไม่เป็นครับอายมันใหญ่ครับมันใหญ่คือมันไม่ยากนะแต่ว่าไม่เคยฝึกเลยพี่แบงค์สอนมาม.1 เนี่ยสอนมาหลายปีแต่ไม่เคยฝึกใช้วงเวียน อันใหญ่อะ เดี๋ยวโปรมันฟาดถูกหน้าเลยเก็บไว้ที่บ้านครับไม่กล้าเอามาครับเดี๋ยวใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะต้องไปฝึกใช้นะครับนะ โอเค อะไรนะ ไม่กล้ารับปากครับ เพราะกลัวลืม ไม่กล้ารับปากเอาเตรียมตัวครับเทคนิคเราก็ใช้ไม้ทัน นะครับจุดนี้เรียกว่าจุด C กันจุด C นะครับเขาต้องการให้เราลากนะครับ ตั้งฉากนะครับ ไม่ได้บอกว่าจุดอะไร จุด ลากแล้วเรียกว่าจุด O ไว้กันเดี๋ยวนี่ วางเลย ลากตรงนี้ขอเป็นเส้นทึบเพราะว่าโจทย์ต้องการ ตรงนี้ขอเป็นเส้นปะเพราะไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการแต่เกี่ยวข้อง แล้วเรียกจุดนี้ว่าจุด O ด้วยกันเรียบร้อย นี่คือข้อ2นะครับ